ค่ะ
แต่ไม่เรียกบัตรลุงตู่แล้ว เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีช่วงหน้ากลับมาครู่เดียวฮะ
สนับสนุนโดย All New Mitsubishi Titan ปฏิวัติความเชื่อ Big Camera ศูนย์รวมกล้องทุกมุมมองของการถ่ายภาพ ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ คิว พี Truffle Mayo และ คิว พี Cheddar Cheese Mayo อร่อยสนุกหยุดไม่ได้ เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญทุกสาขา ฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic ฟิล์มเซรามิกพรีเมียมเพื่อรถ อี วี ยุคดิจิตอล
แครอทแครอท
เดี๋ยวกลับมากินนะแม่
บ๊ายบายโกเบต
สามสอง
ไม่ถูกรางวัลเลยอ่ะ เอ็ม วี พี ครับนาน
ๆแก้งานอีกแล้วเหรอครับ
ขอกินด้วยได้ไหมไม่ได้
ฉีกและยิ้ม ไปกับขนมปังโกเบรด
เหนื่อยเกลียด
น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
อร่อย
ไม่ต้องพูด ลองเลย
แค่ไม่โดดแต่อร่อยโดด ของดีซื้อเลยเนาะ
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นฟังดีๆนะครับ การลีกร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยางูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
สูตรใหม่ เนสกาแฟเอสเปรสโซ่โรสซองเขียว
เข้มพร้อมบวก
เข้มโรบัสต้าบวกหอมอาราบิก้าบวกเป็นเอสเปรสโซ่เข้มๆบวกกลมกล่อมนม บวกชงง่าย บวกฟินกว่าเดิมเนสกาแฟเอสเปรสโซ่โรสสูตรใหม่
พร้อมบวกสักซองไหมครับ
ให้พี่จูบสักทีสองทีเป็นไรน้องสาว
ไอ้พวกไพร่พวกสถุน
ไอ้นักเลงใส่ผ้าซิ่ง
เก่งทั้งเหรอ
แม่หญิงการะเกดตบตีกับจีนเฝ้าซ่องที่ตลาดบ้านจีน
โบยแม่การะเกดมาเดี๋ยวนี้
คุณพี่เดชต้องไปนานเท่าใดเหรือเจ้าคะ
เพลาอาจนานถึงสองปี
ข้าไม่มีอะไรสู้แม่การะเกดได้เลย
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเก้านาฬิกาดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ถ้าเองเจอใครที่ถูกใจ สินสอดเท่าไหร่แม่จะไม่ขัดเลย
คุณนายบ้านที่สองเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
ฮะ ของเองเหรอ
เมียเก็บอย่างเธอน่ะเหรอ จะมาบอกให้ฉันเลิกกับคุณกวง
อะไรที่เธอเคยได้
ทองเนื้อเก้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
โฮมโปรวอลเล็ตคืนเงินดิจิทัลทันทีช็อป ห้าพัน รับคืน หนึ่งพัน บาทใช้ได้เลยไม่มีขั้นต่ำรูดผ่านบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่า สามหมื่น บาทรับคืน สองพัน บาท รับคูปองส่วนลดจากแบรนด์ที่ร่วมรายการรวมสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ช็อปปุ๊บคืนปั๊บ ทั้ง cashback คืนและลด รวมสูงสุดถึง หมื่นสามพัน บาท ดาวน์โหลด Home Card App สมัครกดรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้น รีบเลย
นี่ไม่ใช่เซรั่มบำรุงผิว แต่เป็นเซรั่มเปลี่ยนสีผม ใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ดครั้งแรกของเซรั่มเปลี่ยนสีผมจากโลแลนเหนือกว่าด้วยสารสกัดควีนัวและ Botanical Oil Complex เปลี่ยนสีพร้อมช่วยบำรุง สีผมสวยเสมอทุกเส้น ใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ด
สวัสดีครับ
สวัสดี
ว้ายอุ้ย
ไม่อยากโดนกลิ่นปากขโมยซีน
ใช้ซอส Original สิครับ มีพลังเกลือ Hypertonic Salt ยืนยันด้วยยอดขายกว่าหนึ่งร้อยล้านหลอด หมดห่วงเรื่องกลิ่นปาก
อืม จริง
S A L Z
เอ ไอ เอ Vitality Unit Link
คืนนี้จะเล่นเกมหรือดูซีรีส์ดีนะ
ดูคอนเทนต์สุขภาพหรือว่าการลงทุนดีนะ
เที่ยวเกาหลีหรือญี่ปุ่นดี
เลือกอะไรดีอะ
ไม่ต้องเลือกเลย ถ้าเลือกไม่ได้ เอ ไอ เอ Vitality Unit Link รวมมาให้ครบแล้ว
ครบเลยเหรอ
ครบ
ไม่ต้องเลือกเลยเหรอ
ไม่ต้องเลือก เพราะรวมมาให้ครบแล้วกับ เอ ไอ เอ Vitality Unit Link ที่ให้ความคุ้มครองชีวิต หมดห่วงเรื่องสุขภาพและอุ่นใจเรื่องการลงทุน ยิ่งดูแลสุขภาพ ยิ่งได้เงินคืนมาก และนี่คือ เอ ไอ เอ Vitality Unit Link ประกันที่ให้คุณสนุกกับทุกคอนเทนต์ของชีวิต รออะไรครับ ติดต่อตัวแทน เอ ไอ เอ ได้เลย
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีท่านผู้ชมฝากมาจากคาร์ทเวนตี้โฟใช่ไหมน้องไบรท์
ใครที่กำลังหารถมาใช้งานเพิ่มหรือว่าอยากจะเปลี่ยนคันใหม่นะคะ